เดี๋ยวซีซั่นสี่มานะครับ Battle Pass skin Mythic อะไรต่างๆ ตัวใหม่ด้วยนะครับ ไปสนับสนุน Battle Pass ใหม่กันได้นะครับ Rich Man Shop เท่านั้นราคาถูกกว่าเติมเองนะครับผม skin Mythic ของ Sigma นะครับ เราคาดเดากันไปก่อน แต่ว่าเปิดเผยอย่างแน่ชัดเนี่ย รอน่าจะมันเปลี่ยนแล้วนะเนี่ยสังเกตไหมมันเปลี่ยนแล้วนะ ตอนแรกอะมีคนไป cap ทันว่าเขาใช้รูป Sigma มาขึ้น สังเกตไหมซีซั่นสามเป็น skin คิริโกะนะอามาเทรัสคิริโกะใช่ไหม ลองย้อนกลับซีซั่นสองเป็นซุส Junker Queen เห็นปะเนี่ยซีซั่นสองเป็นซุส Junker Queen ซีซั่นหนึ่งอะอยู่ไหนวะซีซั่นหนึ่งเป็น Cyber Demon เกนจิแปลว่าซีซั่นสี่เนี่ยนะ ไม่เนียนไอ้นี่ไม่เนียนเปลี่ยนปกไม่ทันแล้ว แกเปลี่ยนปกไม่ทันแล้ว <laughs> มีคน cap ไว้ได้ ฉะนั้นผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่า Sigma skin Mythic มาแน่นะครับ ส่วนซีซั่นสี่ trailer จะมาตอนสี่ทุ่มห้าสิบห้าวันที่หกนะครับ แต่คืนนี้ตอนตีหนึ่งจะมีเปิดตัวตัวละครใหม่อย่างเป็นทางการนะครับฮีโร่คนไทยไม่ใช่คแมนะฮะ อันนี้เกมถูกบอกด้วยบอกมานะครับ เป็นคนไทยจริงๆ โอเคไหม ไม่ได้หลอกนะ นิรันดร์พฤกษามณีนะครับผมฮีโร่สาย support สัญชาติไทยคนแรกของ Overwatch โพสต์นี้ก็มีแค่นี้ครับ ผมเปิดให้ดูแค่นี้แหละเปิดเผยแบบ Official มาตอนแรกเนาะสำหรับรูป trailer สิ่งที่เราเห็นก็คือเป็นดอกบัว และที่สำคัญเลยก็คือเหมือนจะมีถุงมือใส่แล้วเป็นถุงมือสีทองด้วย แปลว่าตัวละครนี้มันมาพร้อม skin ปืนทองตั้งแต่แรกเลยเหรอ แบบเราไม่ต้องปลด skin ปืนทอง เกี่ยวไหมวะ ชื่อว่า Life Weaver เต็มๆเนาะ พูดซ้ำอีกนิดนึงคือ Life ชีวิตใช่ไหม Weaver เนี่ย Weave ปกติมันจะแปลว่าสาน มันคือเหมือนเวลาเราสานตะกร้าเวลาอะไรอย่างเงี้ยของประเทศไทยอ่ะการทอผ้าอย่างเงี้ยเออมันได้หมด Life Weaver ก็คือเหมือนเราสานชีวิตขึ้นมาทอชีวิตขึ้นมาประมาณเนี้ยถักทออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีคนมา <laughs> ก็เหมือนอยู่นะเนี่ย อันนี้คือในโปเกมอนป่าวะ ให้ผมเดาเนี่ย ผู้ถักทอชีวิตอ่าประมาณนั้นประมาณนั้น โพสที่ผมอยากจะเอามาพูดถึงกันเต็มๆนะครับ คือโพสต์นี้เป็นโพสต์ของ Gaming Dose เนาะ Life Weaver ฮีโร่ชาวไทยคนแรกใน Overwatch สอง ชื่อเต็มๆคือนิรันดร์พฤกษามณีนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าบัว อายุ ยี่สิบเก้า ปี อย่างนี้ผมก็ต้องเรียกเขาว่าพี่บัว บ้านเกิดอยู่เชียงใหม่โอ้ตามเนื้อเรื่องใน Overwatch คือบ้านเกิดก็อยู่เชียงใหม่เหรอเนี่ย ตำแหน่ง support นะครับอย่างที่รู้ว่าฮีโร่ตัวนี้แล้วก็ตัวถัดไปจะเป็น support เนาะ ผู้ให้เสียงพากย์คือคุณภูวินตั้งศักดิ์ยืนนะครับ ส่วนคุณภูวินตั้งศักดิ์ยืนเป็นใครผมก็จะลอง search ดูเพราะผมไม่รู้จักเหมือนกันฮะ มีวิกิพีเดียด้วยนะครับ เป็นนักแสดงนะครับผม ตรงนี้ผมไม่เน้นละกันขอข้ามไปเลยนะครับ ใครสนใจก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเองได้เนาะ อาวุธและ ultimate ก็มีการเปิดเผยข้อมูลมาเบื้องต้นแล้วนะครับ อย่างแรกคืออาวุธเนี่ยน่าจะมีอยู่ สอง แบบหลักนะมีเลขหนึ่งเป็น Healing Blossom ดอกบัวฮิวส่งดอกไม้ออกไปฮิวเพื่อนแรงตามการชาร์จค้างไว้ ผมเดาว่ามันน่าจะเป็น projectile แน่ๆที่เราสามารถชาร์จได้ อาจจะอารมณ์คล้ายๆ Symmetra กดคลิกขวาแบบนั้นหรือเปล่า คือซิมก็จะมีคลิกขวาชาร์จ แล้วก็ปล่อยออกไป projectile วิ่งค่อนข้างไว แต่ว่าขึ้นกับว่าเราชาร์จเยอะแค่ไหน damage ก็จะแรงขึ้นเท่านั้น อันนี้ก็น่าจะทรงเดียวกันหรือเปล่า คือยิ่งเราชาร์จนาน มันจะยิ่งฮิวแรงขึ้นเท่านั้น ส่วนอาวุธที่สองนะครับ Thorn Volley กระสุนหนามคำอธิบายเขาบอกว่ายิงกระสุนหนามไปเป็นกลุ่ม <laughs> ช่วยกูได้เยอะเลยน้อง มันก็คือการโจมตีอะแหละ แต่ว่าในเมื่อมันแยกเลขหนึ่งเลขสองอ่ะ มันแปลว่าเราต้องเปลี่ยนอาวุธไปมาแบบ Mercy หรือเปล่า ผมว่าน่าจะเป็น projectile หมดเลยอ่ะ ยิงแบบ Ramattra หรือเปล่า ก็มีความเป็นไปได้นะ คาเอโคเออ ก็เป็นไปได้ เออ ก็เป็นไปได้ มาดู skill กันก่อน skill คลิกซ้าย Petal Platform ก็คือเหมือนว่าสร้างดอกบัวเป็นเป็นที่รองตีนให้ <laughs> สร้างแท่นดอกไม้บนพื้น ลอยขึ้นสู่ที่สูงเมื่อถูกเหยียบ เป็นแท่นคล้ายๆลิฟต์อะเหมือนสร้างลิฟต์ให้เพื่อน ถูกไหมอันนี้คือ skill สร้างลิฟต์ให้เพื่อน พาเพื่อนขึ้น high ground ได้ แต่จะสูงแค่ไหนก็ไม่ทราบได้แม่งคืออัลเบโดเกนชินเลยไอ้เหี้ยใครเคยเล่นเกนชินน่าจะรู้ ประโยชน์ของ skill นี้หลักๆเลยคือมันทำให้เพื่อนเราขึ้น high ground ง่ายเนาะ อย่างเช่นตัวที่ขึ้น high ground ยากๆ ไม่ว่าจะเป็น Reinhardt Ramattra Junker Queen ด่านที่มี high ground เล่นง่ายขึ้นแน่นอน แค่ต้องหยิบตัวนี้มาเล่นด้วย เออแค่ต้องหยิบพี่บัวมาเล่นด้วย พี่บัวก็จะพาคุณขึ้น high ground ได้แบบง่ายๆนะครับ แต่ว่าลิฟต์จะขึ้นเร็วแค่ไหน แล้วขึ้นสูงแค่ไหน อันนี้ก็รอดูนะครับ เพราะถ้ามันขึ้นช้ามันก็น่าจะยากอยู่อะแต่ถ้าขึ้นเร็วเกินมันก็อาจจะโกงเลยหรือเปล่า อันนี้ก็รอดูนะ ต่อมาคือ skill left shift ครับ Rejuvenating Dash Dash ฟื้นพลังทรงประมาณนั้น พุ่งตัวไปยังทิศทางที่กด และฟื้นฟูตัวเองเล็กน้อย เป็น skill สำหรับเคลื่อนที่ แล้วก็ heal ตัวเองด้วย เป็น skill เอาตัวรอดแหละ แต่ว่าจะไม่มี iframe นะ เข้าใจว่าอย่างนั้น การพุ่งตัวไปในทางที่กดเนี่ย ผมคิดว่าไม่น่าจะมี iframe คือมันไม่น่าจะเหมือน Fade ของมอยรารอดูในเกมแล้วกันตีหนึ่งนะครับ อย่างที่บอก skill เคลื่อนที่มีแล้วอ่ะขึ้น high ground ได้ด้วย skill ต่อมาคือ skill E Life Grip ดึงตัวเพื่อนร่วมทีมเข้ามาและสร้างโล่ขึ้นมาป้องกัน ไอ้ skill นี้แหละ ไอ้ skill นี้แหละ Life Grip เนี่ยมึง <laughs> ดึงตัวเพื่อนร่วมทีมเข้ามาเนี่ย ถ้าเราเล่นคิริโกะอย่างเงี้ย สามารถ warp ไปหาเพื่อนได้ คือเราเอาตัวเองเนี่ย warp ไปหาเพื่อนได้ แต่ skill นี้ของพี่บัวเนี่ยจะดึงเพื่อนมาหาเราได้ นั่นหมายความว่าผมสามารถดึงเพื่อนมาตกเหวได้อะหรือว่ากูดึงเพื่อนแบบมึงมานี่ดิกูจะกวนตีนมึงอะไรเงี้ยกูไม่ให้มึงเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็ดึงเพื่อนออกมาอะไรเงี้ย <laughs> skill มันต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยอะ จากคำอธิบายนะ แต่โอเค อย่างหนึ่งเลยคือเดี๋ยวเราต้องดูระยะว่าระยะไกลไหม มันต้องมีเรื่องของระยะมาเกี่ยวข้องอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องของการกำหนดว่าจะดึงเพื่อนในสถานการณ์ไหนได้บ้างสำคัญเลย แบบสมมติว่าเพื่อนอยู่หลังโล่เราจะดึงเพื่อนทะลุโล่กลับมาได้ไหมอย่างเงี้ย เออ ก็น่าสนใจ หรือว่าอย่างที่พูดไปก็คือถ้ามันดึงตกเหวได้ อย่างนี้คนเล่นพี่บัวแม่งไม่แกล้งเพื่อนรัวๆเลยเหรอวะ แบบว่ากูเน้นดึงเพื่อนตกเหวอะไรเงี้ย <laughs> แล้วเพื่อนก็ตาย bye bye โบกมือพอดี <laughs> เอาเชือกไปแปะเพื่อนแล้วเพื่อนกดเพื่อนโดนดึงงี้ปะอ๋อ เออเออแบบนั้นก็น่าสนใจใช่ใช่เออแบบนั้นก็แบบนั้นก็มีความเป็นไปได้ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็คือเพื่อนสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะยอมโดนดึงหรือไม่ยอม คือมันน่าจะต้องมี mechanic อะไรสักอย่างนั่นแหละ เพื่อให้เพื่อนอะยอมโดนดึงนึกออกปะเพราะว่าไม่งั้นถ้าเราดึงโดยที่เขาไม่ได้ยอมอะกลายเป็นว่าแม่งแบบกูโดนดึงไปไหนก็ไม่รู้อะคนโดนดึงอะพี่บัวก็จะพาคุณไปเที่ยวอะแบบว่าไม่ต้องเล่นอะเกมเนี้ยผมจะดึงไอ้แทงที่ชอบวิ่งไปคนเดียว <laughs> ดีเลย อันนี้ดีเลย แต่ระยะเท่าไหร่ยังไม่รู้นะครับ ระยะยังไม่บอก ผมว่าสายโยนเกมเนี่ยชอบถูกใจพี่บัวแน่นอน แปลว่าคุณเนี่ยน่าจะอยากเล่นพี่บัวแบบเร็วๆ ถูกไหม ถ้าคุณอยากเล่นพี่บัวแบบเร็วๆ คุณก็อย่าลืมไปเติม Battle Pass แบบพรีเมียมผ่าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เพียงแอดไลน์ at richman shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com ซื้อ Overwatch Coin ราคาถูกง่ายๆ ไม่ต้องให้ ไอ ดี หรือ Password เพียงเข้าร้านค้าในเว็บไซต์ Overwatch กดซื้อ Overwatch Coin และเลือกแพ็คที่คุณต้องการ เลือกข้อมูลการชำระเงินผ่าน Razer Gold และก๊อปลิงก์ที่ได้ไปวางให้แอดมินในไลน์ได้เลย เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการใหม่ล่าสุดสำหรับผู้ซื้อแพ็คเติมเกมในเว็บ สามารถผ่อนชำระได้แล้วสูงสุดนาน สิบ เดือน ต้อง Richman Shop จะช้อปปิ้งที่ Shopee อย่าลืมแวะเข้ามากดลิงก์ Personate ช้อปปิ้งสินค้าใดก็ได้ใน Shopee ลิงก์อยู่ใต้คลิป <coughs> วันนี้ขายมา สองสาม รอบแล้วนะฮะสำหรับ Richman Shop นอกจากการดึงตัวเพื่อนเข้ามาหาแล้วเนี่ย มันคล้ายๆ hook อ่ะเออคือแทนที่เราจะ hook ศัตรูก็คือ hook เพื่อนใช่ไหมแล้วก็สร้างโล่ขึ้นมาป้องกัน ดูแล้วน่าจะเป็น skill เชิง defensive เนาะอืมจากการที่มีการสร้างโล่ให้ อ่ะโอเค มาที่ skill passive Parting Gift ของขวัญลาจาก ของขวัญก่อนจากอ่ะประมาณนี้ ตอนตายทิ้งดอกไม้ไว้เพื่อฟื้นเลือดให้เพื่อน หรือศัตรูที่เดินมาเก็บ คือเรียกได้ว่าดอกบัวที่ตกอยู่เนี่ย ไม่มีการเลือกฝั่ง ถ้าเป็นเพื่อนก็ได้ฮิว ถ้าเป็นศัตรูก็ได้ฮิว โอ้โห คือมึงแบบเป็นผู้เล่นคนที่ หก ของฝั่งนู้น คุณนึกสภาพ Lifeweaver เป็นผู้เล่นคนที่ หก ฝั่งนู้น แบบพี่บัวมาโยนเกมหรือว่า win trade นะ พี่บัวจะเดินไปอยู่ฝั่งศัตรูแล้วดึงเพื่อนคนหนึ่งไปตายด้วย แล้วตัวเองก็ยอมตายเพื่อฮิวศัตรูด้วย นี่คือพี่บัวแบบ win trader <laughs> พี่บัวแบบโยนเกม เป็นผู้เล่นคนที่ หก ของฝั่งตรงข้ามอย่างแท้จริง มีทั้ง skill Parting Gift ที่ช่วยศัตรูได้ แล้วก็มีทั้ง skill Life Grip ดึงเพื่อนเนี่ยก็ช่วยศัตรูได้เหมือนกัน <laughs> คุณสามารถดึงเพื่อนไปตายกับคุณได้อะส่งประมาณนั้น เออครบเครื่องของแท้ซับอีกฝั่งได้ด้วย <laughs> ใช่ อันนี้คือเรียกได้ว่าซับฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับ ไม่ได้ซับได้แค่ฝั่งตัวเองนะฮะ ปกติแล้วนี่ก็บอกได้เลยว่าตัวอื่นทำไม่ได้อย่างพี่บัวแกแน่นอน <laughs> skill มีประโยชน์จริงแต่ดู abuse เกมมากใช่ครับ เดี๋ยวคงต้องดูแหละผมว่าเขาต้องมีเงื่อนไขการใช้งานหรือว่าข้อจำกัดการใช้งานสักอย่าง เพราะไม่งั้นน่ะ ถ้าเป็นตามความอธิบายเลยคือแม่งแบบเกิดความชิบหายขึ้นอย่างแน่นอนฮะ ไปดูต่อกันที่ulti ครับ Tree of Life นะต้นไม้แห่งชีวิต สร้างต้นไม้ชีวิตในจุดที่กำหนด ต้นไม้ส่งลำแสงฮิวเพื่อนเป็นระยะ ตัวต้นไม้สามารถถูกทำลายได้ พูดง่ายๆว่า Tree of Life เนี่ยคือการปักเสาฮิวครับ อืม Super Charger บาทีอยู่ใช่เลย ถ้าใครที่เคยเล่น Overwatch หนึ่งมา Tree of Life เนี่ยคือคล้าย Super Charger ของ Orisa มาก มันคือการปักเสาฮิวอะเออ ส่วน heal เท่าไหร่ไม่รู้ ระยะ heal ยังไม่รู้ ต้นไม้ส่งลำแสง heal ไอ้คำว่าต้นไม้ส่งลำแสง heal เนี่ยมันคือ heal แบบไหนอะคือมันเป็น heal ที่ขึ้นทันทีเลยไหมแบบว่า heal ปุ๊บเด้งเลือดทันทีห้าสิบหน่วยอะไรอย่างงี้หรือเปล่าหรือว่าค่อยๆเด้งแล้วก็ heal ทั้งหมดเท่าไหร่ไม่รู้อยู่กี่วิก็ยังไม่รู้เลือดของต้นไม้เยอะหรือเปล่าเลือดของต้นไม้ผมคิดว่าต้องเยอะอย่างน้อยก็อาจจะประมาณแบบอาจจะแบบบ๊อบอะคือคุณนึกนะแอชสามารถเรียกบ๊อบมาช่วยยิงได้เป็นคนผู้เล่นคนที่หกถ่วงรถได้ด้วยถูกไหม บ๊อบเลือด หนึ่งพัน แล้วไอ้ต้นไม้อันเนี้ยมันคือต้นไม้ฮิวต้นไม้ฮิวคือมันทำ damage ศัตรูไม่ได้เออแต่มันก็มีความโกงนะคือบ๊อบอะมันทำ damage ศัตรูได้แต่มันก็ฮิวเพื่อนไม่ได้ถูกไหมถ้าเรามองว่าบ๊อบมีเลือด หนึ่งพัน แล้วต้นไม้ฮิวเนี่ยมันควรจะมีเลือดสักเท่าไหร่ดีประเด็นก็คือต้นไม้ฮิวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะฮิวเพื่อนในระยะได้ทุกคนเลยน่าจะฮิวได้ทุกคนแต่บ๊อบอะกลับกันคือบ๊อบเนี่ยยิงได้ทีละคนนะแต่ถ้าเป็นต้นไม้เนี่ยผมเดาว่าต้นไม้ถ่วง point ไม่ได้นั่นก็คือตัว skill แล้วก็ ultimate คร่าวๆของพี่บัวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาอ่านเนื้อเรื่องกันนิดนึงนะฮะมีเนื้อเรื่องพี่บัวให้อ่านด้วยครับนิรันดร์หรือ Lifeweaver เกิดในครอบครัวชนชั้นสูงในประเทศไทย ประเทศไทยนี่ยังมีชนชั้นสูงอีกเหรอวะโดยเป็นลูกคนกลางและมีพี่สาวและน้องสาว ตัวนิรันดร์ใช้เวลาส่วนใหญ่ในวัยเด็กหลงใหลในพืชพันธุ์ธรรมชาติเข้าไปเล่นและศึกษาในสวนดอกไม้ประจำตระกูลอยู่ตลอดเมื่อเริ่มโตขึ้นพ่อกับแม่ของนิรันดร์ก็ตัดสินใจส่งเขาเข้าไปเรียนในวิทยาลัยของบริษัทวิสกาด้วยความคาดหวังว่านิรันดร์จะกลับมาสานต่อความมั่งคั่งของครอบครัวที่นี่เองนิรันดร์ได้เป็นเพื่อนร่วมห้องกับสัตยาวัสวานีหรือซิเมทราอ่าหลังศึกษาจบและเริ่มทำงานในบริษัทวิสกาตัวนิรันดร์ก็ค้นพบว่าโลกนั้นเต็มไปด้วยปัญหา ผู้คนและธรรมชาติเดือดร้อนและถูกทำลายด้วยความมุ่งมั่นจะสร้างโลกที่ดีขึ้นนิรันดร์ลงมือศึกษาวิจัยผนวกรวมเทคโนโลยี Hard Light ของวิสกาเข้ากับธรรมชาติกลายเป็นสิ่งที่เขาตั้งชื่อว่าไบโอไลท์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่นำแสงและพลังจากธรรมชาติมารักษาสิ่งต่างๆอ่าก็คือเป็นสายฮิว นิรันดร์ต้องการใช้เทคโนโลยีในการช่วยเหลือโลก แบบ แบบฟรอฟรอแบบฟรีฟรีน่าจะอย่างนั้นช่วยโลกแบบฟรีๆแต่ว่าวิสกาบอกว่าสิ่งที่เขาค้นพบเป็นกรรมสิทธิ์ของวิสกาก็คือเหมือนเราไปทำงานให้บริษัทหนึ่งอะแล้วคุณก็ค้นพบอินโนเวชันอะไรขึ้นมาใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีกฎการจ้างงานอยู่แล้วครับว่าถ้าคุณคิดค้นอะไรใหม่ขึ้นมาได้มันจะเป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องปกตินะก็คือวิสกาเนี่ยบอกว่าสิ่งที่เขาค้นพบเป็นกรรมสิทธิ์ของวิสกาเพราะมันมีรากฐานมาจากเทคโนโลยีของวิสกาอ่าแถมนิรันดร์ยังใช้เวลางานและอุปกรณ์ของวิสกาในการวิจัยโอเคทำให้นิรันดร์ตัดสินใจนำเทคโนโลยีไบโอไลท์ต้นแบบหลบหนีออกมาจากบริษัทและถูกตามล่าในฐานะอาชญากรอ้าว <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดีกูเป็นอาชญากรแล้วกันโอ้ ตรงนี้เขาเขียนว่าคลิกซ้ายเพื่อยิงกดหนึ่งหรือสองเพื่อสลับโหมดการยิง หมายความว่า มันคล้ายๆ Mercy เลยสิ ต้องเปลี่ยนอาวุธ หนึ่ง กับ สอง ใช่ไหมคาถากับปืน อันนี้ก็คือต้องเปลี่ยนดอกบัว heal กับหนามเพื่อยิง รูปแบบการเล่นของ Lifeweaver เดี๋ยวนะ มึงมีแล้วเลยไหนลองอ่านดิ หลังจากเราได้ลองเล่นจริง สัมผัสกับ Lifeweaver มาด้วยตนเอง ก็ต้องบอกว่านี่คือ support ที่มีศักยภาพสูงมากพอตัว และมีแนวโน้มจะกลายเป็นตัว meta ของเกมได้อย่างไม่ยากเย็น จุดเด่นของ Lifeweaver ไม่ใช่เรื่องการ heal แต่เป็นการทำเกม เติมเกมให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยความสามารถที่โดดเด่น สอง ท่านั่นก็คือ Petal Platform และ Life Grip ในฝั่งของการ heal Lifeweaver เป็นตัว support ที่จำเป็นต้องอ่านเกมล่วงหน้าพอสมควร ในขณะที่ support บางตัวในเกมสามารถรอ heal แบบ Reactive หรือว่ารอให้เพื่อนโดน damage แล้วค่อยหันไปสนใจได้ แต่ด้วยการ heal ที่ต้องใช้เวลาในการชาร์จทำให้ Lifeweaver ต้องมองสถานการณ์ล่วงหน้าว่าเพื่อนคนไหนกำลังจะโดน damage และต้องการได้รับการ heal จุดเด่นของรูปแบบการ heal ของ Lifeweaver อยู่ที่เป็นการ heal ที่ล็อกเป้าหมายแบบเดียวกับคิริโกะหรือ Mercy ทำให้ผู้เล่นไม่ต้องอาศัยความแม่นในการเล็ง มีเวลาในการตัดสินใจส่วนอื่นๆแทน โอเค อันนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าการ heal ผมว่าแม่งต้องเป็น projectile แน่ๆ ต้อง pre-heal ด้วย อย่างคิริโกะเนี่ยก็ต้อง pre-heal เพราะว่าคิริโกะมีเวลาในการเดินทางของยันเนาะ ต่อให้เราเห็นเพื่อนเลือดเต็มคิริโกะก็ต้อง heal เผื่อ เพื่อว่าเพื่อนอาจจะโดน damage แล้วยันเราไปถึงพอดีก็ได้ heal เลย อันนี้ก็คล้ายกันคือไม่ใช่เรื่องของการเดินทางของกระสุนแล้ว แต่ว่าเป็นเรื่องของการต้องชาร์จด้วยซ้ำอืม ถ้าเพื่อนยิ่งเจ็บก็ยิ่งต้องชาร์จนาน เพื่อ heal หนักๆด้านการป้องกันตัวเอง ถ้ายิงโจมตีอย่างตอน volley นั้นมี damage ค่อนข้างสูง ยืนสู้กับ ดี พี เอส หรือแทงได้พอสมควร ยิ่งถ้าอยู่ในระยะใกล้ แล้วโดน headshot เต็มๆรัวๆทำให้ Lifeweaver สามารถยืนดวลเอาตัวรอดได้พอสมควร อ่ะ ชัดเลย ผมว่า damage อันเนี้ยแม่งคือลามาตา พี่บัวเติมเกมยังไงครับ ใช้ Richman Shop เติมไหมเดี๋ยว แต่การโจมตีเป็นการสลับโหมดทำให้ Lifeweaver ไม่สามารถ heal ไปด้วยและโจมตีไปด้วยได้อ่ะนี่คือประเด็นหลัก คุณต้องเลือกว่าคุณจะ heal หรือคุณจะทำ damage ไม่สามารถทำพร้อมกันได้ ยิ่ง skill อื่นๆของ Lifeweaver ไม่ได้มีการ heal เลยแม้แต่ท่าเดียว ยิ่งทำให้การสลับโหมดต้องคิดดีๆก่อน ไม่อย่างนั้นอาจเจอสถานการณ์ที่ Lifeweaver รอด แต่เพื่อนคนอื่นนอนรอไปก่อนแล้ว skill อ่ะไม่มี heal เลย คือนึกสภาพนะ สมมติเราเล่น Baptiste ใช่ไหม Baptiste อ่ะเป็นตัวที่ยิงได้ heal ได้ แล้ว skill อ่ะช่วยเพื่อนได้ดีมาก มีอมตะ มี shift heal เพื่อนรอบตัวถูกไหมครับ ทีนี้สมมุติว่าเป็น Baptiste ดี พี เอส ยืนกับเพื่อนนะ แต่ว่าไม่ยอม heal เพื่อนนะ ยิงอย่างเดียว ปรากฏว่าเพื่อนเจ็บ เราสามารถกด shift heal เพื่อนทันที หรือว่ากด E save เพื่อนทันที ถูกไหม แต่ประเด็นของ Lifeweaver เนี่ย คือมันไม่มี skill ที่ save แบบเร็วขนาดนั้นได้อะเออ มันไม่มี skill heal หมู่เพื่อนรอบๆตัวหรือว่า heal burst เลย ตรงนี้เขาก็เลยบอกว่านั่นแหละ ต้องคิดดีๆว่าคุณจะเปลี่ยนไป heal หรือว่าคุณจะเปลี่ยนไปทำ damage เพราะว่าถ้าเปลี่ยนมาทำ damage คือแปลว่าเพื่อนไม่ได้ heal เลยนะจาก Lifeweaver จากพี่บัวเนี่ยเพราะพี่บัวแกแบบไม่มี skill heal เลย นอกจากการคลิกซ้ายให้โดนเพื่อน Petal Platform เป็นท่าที่ใช้งานได้หลากหลาย จะไว้ใช้หนี ใช้เพื่อนไว้ขึ้น high ground หรือจะใช้ตัดจังหวะศัตรูก็ได้เหมือนกัน แม้ตัวท่าอาจดูไม่มีอะไรมาก แต่ Petal Platform น่าจะเป็นอีกท่าที่แบ่งผู้เล่น Lifeweaver มือใหม่และมืออาชีพออกจากกัน โอเค ก็เอาไว้ขึ้น high ground หลักๆ แต่เรายังก็เราก็ยังไม่รู้ว่ามันขึ้นได้สูงมากแค่ไหน แล้วก็เร็วมากแค่ไหน ตอนที่ขึ้นดอกบัว Life Grip ท่าที่เหมือนเป็นจุดเด่นที่สุดของ Lifeweaver เพราะนี่เป็นครั้งแรกในเกม Overwatch สอง ที่ผู้เล่น มี skill ที่สามารถบังคับย้ายตำแหน่งของเพื่อนร่วมทีมได้ตามใจตัวเอง อ่านประโยคนี้แล้วคุณสะท้านไหมครับ เป็นครั้งแรกในเกม Overwatch สอง ที่ผู้เล่นมี skill ที่บังคับย้ายตำแหน่งของเพื่อนร่วมทีมได้ตามใจตัวเอง นี่แปลว่า <laughs> ความชิบหายจะบังเกิด ใช่หรือไม่ ชิบหายกันทั่วหน้าแน่นอนครับพี่บัวนี้ ท่านี้ถือเป็นท่าทำเกมหลักของ Lifeweaver และเราน่าจะได้เห็น comp ที่น่าสนใจ เพราะ Life Grip ทำให้แทงและ ดี พี เอส สายลุยที่เดินหน้าเข้าไปหวดกับศัตรูเล่นได้ง่ายมากขึ้น กว่าเดิมมาก ยกตัวอย่างเช่น Reinhardt สามารถชาร์จพุ่งเข้าไปใส่ศัตรูได้อย่างปลอดภัย เพราะมี Lifeweaver คอยดึงกลับมาให้อ่ะถ้ามองในแง่นี้ก็คือดีมากตรงที่ว่า เพื่อนเราที่เข้าไปล้วงเนี่ยสามารถ เอา skill เคลื่อนที่ทั้งหมด เพื่อเข้าไปล้วงได้เลย เพื่อเข้าไปหาศัตรูได้เลย แล้วให้ Lifeweaver ให้พี่บัวคอยดึงเรากลับมาก็พอ หรือตัวละครสายล้วงอย่างเกนจิ Tracer สามารถป่วนแนวหลังได้นานขึ้น ดุดันขึ้น เพราะรู้ว่ามี Lifeweaver คอยช่วย save กลับมาได้ ยังไม่รวมถึงการ combo กับ ultimate ของตัวละครอื่นได้อีกหลายรูปแบบ และสุดท้าย ultimate ใน Tree of Life ซึ่งจุดเด่นอยู่ที่พลังในการ heal ที่ค่อนข้างต่อเนื่อง และมีระยะเวลาค่อนข้างนาน แถมใช้เป็นกำบังเฉพาะกิจได้ดีด้วย ซึ่งการวางต้นไม้ Tree of Life ดีๆ น่าจะมีฉากช่วยคลัชพลิกเกมสวยๆได้เลย heal ต่อเนื่องค่อนข้างนาน แล้วสามารถใช้เป็น object เพื่อกำบังได้ด้วยเหรอ โอเค หมายความว่า ulti นี้เป็น ulti แบบ save ตัวเองก็ได้นะ สมมติว่าเราโดน D.Va Bomb แล้วเราอยู่ในที่เปิด สมมติพี่บัวเล่น position แย่ๆหน่อยนะ แล้วเราใช้ ulti เนี่ยเพื่อ save ตัวเองจาก D.Va Bomb ได้ <laughs> เอาต้นไม้ เอาเอา ulti ต้นไม้เราเนี่ยเป็นตัวกำบัง D.Va Bomb ได้อย่างนั้นเหรอ ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะ เออ หรือว่าใช้บัง Shatter Reinhardt งี้ได้ป่าวะ โดยรวมแล้ว Lifeweaver จัดเป็น support ที่อาศัยการเล่นเป็นทีมอย่างมาก อาจจะไม่ใช่ตัวที่โดดเด่นใน rank แบบโซโล่ แต่ถ้าเป็นการเล่นแบบทีมถือเป็นตัวละครฟอร์มดีที่น่าสนใจ และมาพร้อมความสามารถใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อนในเกม Overwatch ดูจากทรงแล้วคือ Lifeweaver พี่บัวแกน่าจะเล่นแบบ aggressive ไม่ค่อยได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าแกเปลี่ยนมายิงปุ๊บอะแกฮิวไม่ได้เลย นั่นคือปัญหาของแกใช่ไหม แกอาจจะเปลี่ยนมายิงได้มากขึ้นตอนที่กด ulti แต่ว่าถ้าไม่ได้กด ulti อยู่น่าจะต้องเน้น heal แหละ คงยิงอะไรมากไม่ได้ โอเค ตัวปัญหาก็ยังเป็นเรื่องเดิมคือ skill Life Grip ที่เราคุยกันไปนะครับ <laughs> สามารถบังคับย้ายตำแหน่งของเพื่อนร่วมทีมได้เนี่ยนะฮะ อันนี้ก็น่าแปลกใจ ยิงแบบ Echo หรือเปล่า เป็นไปได้ครับ ตัวมาตอนไหนเหรอครับ มาซีซั่นสี่ วันที่ สิบสอง เมษายนครับ เวลาไทย เดี๋ยวตีหนึ่งคืนนี้จะมี trailer แบบเป็นทางการออกมาให้ดูครับ น่าจะเป็น gameplay ตัว skill ใช้ให้ดูอะไรประมาณนี้เลยเนาะ รอติดตาม Overwatch Thailand เลยครับ ดูแล้วเหมาะไว้อยู่วงนอกไว้ดึงเพื่อนออกนอก ulti บางตัวเออจบแล้วนะครับสำหรับตัวละครใหม่นะครับผม Lifeweaver เรารอติดตามกันคืนนี้ได้เลยสำหรับใครที่อยากเห็นว่า skill เป็นยังไงเอฟเฟกเป็นยังไงบ้าง แล้วก็น่าจะมี voice line ให้เราได้ยินกันด้วยนะครับ ส่วนให้เล่นจริงเนี่ย นู่นเลย สิบสอง เมษายนอืม คุณนึกสภาพดิแบบว่า set up Nano Blade เกนจิ dash ขึ้นฟ้าอานา nano เกนจิกด Blade ริวจิโนเกลคือแน่แต่พี่โบดึงกลับมา shot feel อ่ะเออดึงแคสซิดี้ตอนใช้ ulti ผมว่าก็ดี ดึงโอริซ่าตอนใช้ ulti ตัวไหนที่ ulti มันเป็นรอบวงแล้วแบบเดินไม่ค่อยได้อะผมว่าน่าจะเก่งนะ ถ้ามีพี่บัวไป set up ช่วยอะสมมุติว่าโอริซ่าเรากด ulti ศัตรูวิ่งหนีออกนอกวง พี่บัว วิ่งไปหาศัตรูแล้วดึงโอริซ่ามาหา ไอ้เหี้ยเออดึงริปเปอร์อย่างเงี้ย ผมว่าแม่งโอ้โห เอาจริงแม่งเอาจริงมันน่ากลัวอยู่นะถ้ามันสามารถดึงตอนเพื่อน ulti ได้นะครับ พี่บัวตายก่อนแล้วแจก heal